ครับก็ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกๆคนนะครับวันนี้คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์นะครับชั้นประถมศึกษาปีที่สามเล่มที่สองนะครับวันนี้เราขึ้นในเรื่องใหม่ละบทที่สิบในเรื่องของการวัดนะครับคุณครูจะเฉลยสองหน้าด้วยกันนะครับในหน้าเจ็ดสิบห้าและก็หน้าเจ็ดสิบหกเป็นแบบฝึกหัดเตรียมความพร้อมนะครับในการให้เราได้ไปดูวิธีการชั่งน้ำหนักนะครับการวัดน้ำหนักเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวนี้หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเห็นตาชั่งแบบนี้แล้วนะครับแบบนี้เราเรียกว่าตาชั่งสปริงนะครับเขาก็จะใช้พวกชั่งปลาชั่งผักชั่งผลไม้อะไรนะครับเพราะเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ย รู้สึกว่าตาชั่งส่วนมากจะเป็นแบบดิจิตอลกันหมดแล้วนะครับ นี่มาดูรูปแบบนะครับแบบที่หนึ่งถ้าเราไปเจอตามตลาดบางตลาดก็ยังมีอยู่นะนะครับเราจะได้สามารถดูตาชั่งเป็นนะครับตอบแม่ค้าได้นั่นเอง อ่านค่าน้ำหนักและเติมคำตอบต่อไปนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับนักเรียนต้องทำความเข้าใจก่อนว่า หนึ่งกิโลนะครับ หนึ่งกิโลกรัม เท่ากับสิบขีดนะครับ คือขีดในที่นี้ก็หมายถึงขีดที่อยู่ในตาชั่งพวกนี้นะครับ นี่นะนี่พวกนี้ คืออันนี้คือหนึ่งกิโลนะครับ มันเท่ากับสิบขีดนะเห็นไหมมีอยู่สิบขีดนะครับอันนี้ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็มีอยู่สิบขีดด้วยกันทีนี้เราก็มาดูครับ ดูข้อที่หนึ่งฟักทองถามว่าหนักกี่กิโลกรัมกี่ขีด จะเห็นว่าเลยสองมาแล้วนะครับก็เป็นสองกิโลกรัมกับอีกหนึ่งขีดเนาะเขาชี้ไปที่เลขหนึ่งเห็นไหมตรงนี้นะครับ ง่ายนะครับไปดูข้อที่สองครับมะละกอครับ <coughs> หนักอยู่ที่ เลยหนึ่งกิโลกรัมมาแล้วนะครับแต่ยังไม่ถึงสองเนาะอันนี้ก็คือหนึ่งกิโลกรัมกับอีกกี่ขีดครับหนึ่งเขาเขานับไปที่ เลขห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็เป็นห้าขีดนั่นเอง <coughs> ข้อที่สามครับ แตงกวาครับอันนี้ยังไม่ถึงสองกิโลนะเพราะฉะนั้นเป็นหนึ่งกิโลกรัมครับกี่ขีดก็นับเริ่มจาก เริ่มจากเลขหนึ่งไปเลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับหนึ่งกิโลกรัม แปดขีดแต่ทีนี้เขาถามเป็นกรัมนะครับก็นักเรียนต้องทราบว่า หนึ่งขีดนะครับเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม เนาะ หนึ่งขีดเท่ากับร้อยกรัม เพราะฉะนั้นอันนี้ หนึ่งกิโลกรัม แปดขีดก็คือ แปดร้อย กรัมนั่นเอง ต่อไปข้อที่สี่ครับ ทุเรียนหนัก ยังไม่ถึงเลขสามเนาะ ก็เป็นสองกิโลกรัม กี่ขีดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดขีดก็เป็น เจ็ดร้อย กรัมนั่นเองนะครับ ข้อที่ห้า ส้มครับ หนักเท่าไหร่นะ เลยสี่ไปแล้ว ยังไม่ถึงห้า ก็เป็นสี่กิโลกรัมครับ กับอีกกี่ขีดครับเนี่ย สองขีดเนาะ ข้อที่หก น้ำตาลครับ หนัก สามกิโลกรัม กับอีกกี่ขีด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก หกขีดก็คือ หกร้อย กรัม นั่นเองนะครับ ต่อไปดูตอนที่สองครับ ให้นักเรียนเขียนเข็มชี้น้ำหนักที่หน้าปัดตามน้ำหนักที่โจทย์กำหนดให้ครับ โอ้ ไม่ยากเลย อันที่ข้อที่หนึ่งครับ ข้าวสารเขาบอกว่าหนัก สี่กิโลกรัม แปดขีด สี่กิโลกรัมคืออยู่ระหว่าง สี่ นะครับ แต่ยังไม่ถึง ห้า นะ แปดขีดแล้วก็นับดูสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เส้นนี้นะครับ ชี้ให้ตรงเส้นนี้นะ อ่า นี่ไง แปดขีด ข้อที่สองครับ ถั่วเขียวหนัก สามกิโลกรัม ห้าร้อย กรัม สามกิโลกรัม ห้าร้อย กรัม ก็คือ สามกิโลกับอีก ห้าขีดนะครับ อ่า สามอยู่นี่นะ นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้ตรงนี้นะครับ ให้ชี้ตรงแท่งยาวๆเนี่ยพอดีเลย อ่า ต่อไปข้อที่สามครับ ป๊อปคอร์นหนัก หกร้อย กรัม หกร้อย กรัมนี่ยังไม่ถึงกิโลเลย แสดงว่าก็จะอยู่ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ หกร้อย กรัม ใช้ไม้บรรทัดขีดดีๆนะ ต่อไปครับข้อที่สี่ กระเทียมหนัก สี่ร้อยห้าสิบ กรัม สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ มันมี หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ คือ เอ่อ สี่จุดห้า ขีด คือยังไม่ถึงเส้น ห้า ดีนะครับ จะอยู่ประมาณเส้น สี่ กับเส้น ห้า นะครับ อยู่ขีดที่ สี่ กับขีดที่ ห้า อยู่ระหว่างตรงกลางนี้ แบบนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม ต่อไปข้อที่หกครับ ไก่อบหนัก หนึ่งพัน กรัม หนึ่งพัน กรัมก็คือกี่ขีดครับ หนึ่งพัน กรัมก็คือ สิบ ขีดเนาะ อันนี้คือ สิบ ขีด ซึ่ง สิบ ขีดก็คืออะไรนั่นเอง หนึ่ง กิโล ชี้ตรงเลขหนึ่งเลยครับ ต่อไปข้อที่หกครับ มะม่วงหนัก หนึ่ง กิโลกรัม แปด ขีดเลย หนึ่ง มาแล้ว อยู่ ห้า หก เจ็ด แปด เส้นนี้นะ โอเค ง่ายๆนะครับ ต่อไปนี้เวลาเราไปตลาด เราก็จะได้ไปสังเกตนะครับ ตาชั่งของแม่ค้าว่า เอ๊ะ แม่ค้าชั่งถูกหรือเปล่า นะครับ เราก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะเฉลยเอาไว้เพียงสองหน้าเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ